หมุนไปหมุนมาอยู่นี่เราไม่ได้กินจ้าคือ
มาแล้วนะคะ
ทุกคนมา
โอ้ มาเด้อบ่รู้ว่ารู้นี่มันหยังนี่
โอ้โห
แซ่บแต่เด้อเห็ดโคกน้อยนะกะ แน่นอัดอัด
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะวันนี้คนนากับนานันวันนี้เราจะมา
จ้าสวัสดีจ้า
กินตำมะคุ่งนะคะฝีมือคุณนานันอีกแล้วหมุนอีกแล้ว FC วะหมุนไปหมุนมายินดีรับภารกิจจ้าคือมาซีเมืองวันนี้เขาจะเป็นแบบ
โอ้น้ำลายไหล
ตำอันข้าวปุ้นตำมะฮุ่ง
มาเด้อ
มาค่ะทุกคนมาซิมเบิ่งเนาะมาโคกหนองนาต้องกินตำมะฮุ่งเด้อนี่ค่ะ
อืม
แซ่บ
น้องนุ่นอาจจะเผ็ดเห็นไหม
พอดีค่ะ
ได้อยู่เนาะ
มาได้ค่ะกินน้ำกันเลย FC ทุกคน
มาเด้อแซ่บแต่เด้อ แซ่บไปเลย โอ้ฝีมือนี่คือเก่าเนาะน้องนุ่นเนาะ
ก็อร่อยเหมือนเดิม
กินเมื่อใดก็คือเก่าแซ่บ อร่อย
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ มาเป็นไงนั่น
แบบ เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำแล้ว อันนี้เป็นมะฮุ่งเอามาแต่คำตะกาแต่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อย่างมานั่นเนาะเพราะว่าปลูกแบบว่า
แซ่บได้
เวลาซื้อตำมะฮุ่งมาเขาก็โยนมันจะมีเม็ดมีอย่างมันอยู่สินะมะฮุ่งสุกจังสิเนาะปลาแล้วก็โยนไปมันเกิดขึ้นเองนะคะอีเราบ่แน่ใจคือกันว่าเป็นมะฮุ่งอย่างแต่ว่าแซ่บอยู่เด้อ
ลูกน้อยๆแต่แน่น บ่ได้เอาเบิดได้นี่
จิดู จิดูอยากกินน้ำมัน มาออกเข้ากองน้ำตลอดเลยจิดูน้ำตาล
มาเด้อมาเด้อว่าสิว่าบ่ฮ้องเด้อ
ยังสิฟังเสียงรถเนาะนั่น กรุบกรุบเลย แต่ชมวิวนะคะอยู่โคกหนองนาเฮานี่นั่งใกล้ๆแบบ กล้วยไม้ทุกคนเบิ่ง เป็น มองอัน
พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
แม่เป็นมองพักผ่อนหย่อนใจกินข้าวกันได้ชมวิวเบิ่งต้นมงต้นไม้ไปนำอยู่โคกนะคะบรรยากาศกันจังสีละค่ะทุกคนค่ะผู้ใดห้า FC อยู่แถวนี้เนาะกับ แวะมาได้เด้อนะคะแต่อาจจะมาหลังคืออาจจะเห็นแต่จิดุยนะคะแต่ว่าอยากกินตำหุงฝีมือนั่นนี่มาได้นั่นพร้อมตำให้กินนะคะถือมะฮุงมาพร้อม <laughs> หยอกหยอก
ต้อนรับเสมอจ้าต้อนรับเสมอเด้อ
ครับ
ให้ไปเด้อไปเล่นๆเด้อแซ่บอี
ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอีหล่าขอตัวก่อน รู้สึกว่า FC ทางบ้านนี่น้ำลายเหือน้ำเห่าแบบหลายแล้ว เดี๋ยวขอตัวแบบกินแบบน้ำๆเลยนะคะ จังใดคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย
มาเด้อ มาเด้อ